สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suwa Pannaree นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ สอง เลขที่ แปดสิบสอง รหัส หกสองหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดห้า ค่ะ วันนี้จะมาทำการตรวจครรภ์ค่ะ วัตถุประสงค์ของการตรวจครรภ์นะคะ หนึ่ง เพื่อประเมินอายุครรภ์ค่ะ สอง เพื่อดูท่าทางเพื่อดูท่าทางลักษณะของทารกที่อยู่ในครรภ์ค่ะว่าอยู่ในลักษณะไหน สาม เพื่อประเมินการเพื่อประเมินสภาพการมีชีวิตอยู่ของทารกที่อยู่ในครรภ์ค่ะ ค่ะเคสที่หนูได้นะคะ หญิงตั้งครรภ์ค่ะ ชื่อนางชื่อนางน้ำตาลหวานน้อยอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ สถานภาพสสมรสแล้วค่ะ เชื้อชาติสัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธนะคะ สิทธิการรักษาบัตร สามสิบ บาทค่ะ อาชีพค้าขายค่ะ รายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ คู่สมรสนะคะ นายนายร่ำรวยหวานน้อยค่ะ อายุ สามสิบห้า ปี อาชีพค้าขาย รายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ การคำนวณอายุครรภ์และวันกำหนดคลอดนะคะ แอล เอ็ม พี นะคะ ประจำเดือนวันแรกของหญิงตั้งครรภ์รายนี้นะคะ ก็คือวันที่วันแรกของเดือนสุดท้ายนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันกำหนดคลอดนะคะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองหกสาม สองห้าหกสาม บวกกับอีก เก้า เดือน บวกกับอีก เจ็ด วันนะคะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม บวกอีก เก้า เดือนก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ บวกกับอีก เจ็ด วันนะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ด แปด เก้า สามสิบ สอง สาม จะเป็นวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คือวันคือวันกำหนดคลอดค่ะ อายุครรภ์ของของหญิงตั้งครรภ์รายนี้นะคะ ก็คือ จี เอ เท่ากับอายุครรภ์ก็คือ เดือนธันวาคม เดือนธันวาคมนะคะ ถ้าลบกับ สามสิบเอ็ด ลบ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ลบอีก ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ เดือนธันวาคมก็จะเหลือ สี่ วันค่ะ สี่ วันมกรา สามสิบเอ็ด วัน กุมภา ยี่สิบแปด วันค่ะ มีนา มีนา สามสิบ สามสิบเอ็ด วันค่ะ มีนา เมษา สามสิบ วันค่ะ พฤษภาคม สามสิบเอ็ด วัน มิถุนายน สิบแปด วันค่ะ ธันวาคมก็จะเป็น สี่ วันนะคะ มกราก็จะเป็น สี่ สัปดาห์กับอีก สาม วันค่ะ สี่ สัปดาห์ สาม วัน สี่ สัปดาห์ สาม วัน กุมภา ยี่สิบแปด วันจะเป็น สี่ สัปดาห์นะคะ มีนา สามสิบเอ็ด วันจะเป็น สี่ สัปดาห์กับอีก สาม วัน เมษาจะเป็น สี่ สัปดาห์กับอีก สอง วันค่ะ พฤษภาคม สามสิบเอ็ด วันจะเป็น สี่ สัปดาห์กับอีก สาม วัน มิถุนายน สิบแปด วันก็จะเป็น เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ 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 บวก สี่ ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ สอง สัปดาห์กับอีก สี่ วันค่ะ แล้วก็เอามารวมกันนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ เออสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สัปดาห์ ยี่สิบสาม สัปดาห์ ยี่สิบสี่ สัปดาห์กับอีกห้าวัน จะเป็น ยี่สิบสี่ สัปดาห์กับอีกห้าวันนะคะ จี เอ นะคะ อายุครรภ์ของหญิงรายนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ สัปดาห์กับอีกห้าวันค่ะ วันนัดครั้งถัดไปนะคะ เราจะบวกเพิ่มอีก สี่ สัปดาห์ค่ะ ก็จะเป็นวันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ สิบแปด มิถุนายน บวกเพิ่มอีก สี่ สัปดาห์นะคะ ก็จะเป็น สิบหก กรกฎาคม วันนัดครั้งถัดไปของหญิงตั้งครรภ์รายนี้ก็นะคะ ก็คือบวกเพิ่มอีก สี่ สัปดาห์ก็จะเป็นวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะสังเกตลักษณะท่าทางการเดินของหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ว่าหญิงตั้งครรภ์นะคะ มีลักษณะท่าทางท่าทางการเดินที่ผิดปกติไหมนะคะ เช่น เดินตัวเอียง หรืออาจจะสอบถาม อาจจะสอบถามการเกิดอุบัติเหตุของหญิงตั้งครรภ์เกี่ยวกับกระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ เพราะว่ามีผลต่อการทำคลอดค่ะ ค่ะ หญิงตั้งครรภ์รายนี้นะคะ เดินปกติค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
น้ำตาลหวานน้อยค่ะ
เป็นยังไงมาบ้างคะ
ประจำเดือนขาดไปเกือบสามเดือนแล้วค่ะ
วันแรกของประจำเดือนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสาม ค่ะ
ประประวัติการมีประจำเดือนครั้งแรกอายุเท่าไหร่คะ มาสม่ำเสมอไหมคะ มาครั้งละกี่วันคะ
ครั้งแรกตอนอายุ สิบสี่ ค่ะ มาสม่ำเสมอครั้งละ สามถึงสี่ วันค่ะ
เคยตั้งครรภ์ไหมคะ
เคยค่ะ ท้องนี้เป็นท้องที่สองค่ะ ลูกชายอายุสามขวบครึ่ง คลอดเองที่โรงพยาบาลบ้านโป่งตอนปี หกสิบ หนัก สามพัน กรัม หลังคลอดตกเลือดได้เลือดไปหนึ่งถุงค่ะ
แต่งงานและอยู่กับสามีมาแล้วกี่ปีคะ
สิบ ปีค่ะ
เคยมีการคุมกำเนิดอะไรไหมคะ
เคยกินยาเม็ดคุมกำเนิดค่ะ
มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เคยผ่าตัดอะไรไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
มีแพ้ยาหรือแพ้อาหารอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ประวัติการเจ็บป่วยของครอบครัวค่ะ
พ่อเป็นความดันโลหิตสูงค่ะ
ประวัติการฉีดวัคซีนมีไหมคะ
เคยฉีดวัคซีนมาสองเข็มค่ะ ตอนลูกคนแรก
น้ำหนักก่อนตั้งครรภ์และส่วนสูงเท่าไหร่คะ
หนัก สี่สิบแปด สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ
น้ำหนักปัจจุบันเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ ค่ะ
อาการผิดปกติระหว่างตั้งครรภ์มีไหมคะ
มีคลื่นไส้อาเจียนอาเจียนบ่อยๆ เดือนที่แล้ว ตอนนี้อาเจียนนานๆครั้งค่ะ
การนอนหลับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หลับครั้งละ หกถึงแปด ชั่วโมง ไม่ใช้ยานอนหลับค่ะ
คนไข้ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยค่ะ นั่งขายของที่ร้านค่ะ
การรับประทานอาหารของคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
ทานอาหารวันละสองมื้อค่ะ ตอนเช้าไม่ค่อยได้ทานเนื่องจากต้องเตรียมของในร้าน และดูแลลูกคนโตไปโรงเรียนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณแม่เจาะเลือดและขอปัสสาวะขอตรวจปัสสาวะนะคะ เพื่อเพื่อส่งตรวจนะคะ และจะขออนุญาตตรวจครรภ์ของคุณแม่และตรวจร่างกายนะคะ เพื่อประเมินความพร้อมในการตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะ
การเตรียมหญิงตั้งครรภ์ก่อนการตรวจร่างกายนะคะ หนึ่ง ปิดประตูกั้นม่านค่ะ สองนะคะ เราจะอธิบายให้คนไข้ให้คนไข้ฟังนะคะว่าเราจะแนะนำตัวก่อนนะคะ แล้วถามแล้วบอกคนไข้นะคะว่าขออนุญาตคนไข้ว่าวันนี้เราจะมาทำการตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจครรภ์นะคะ สามนะคะจัดท่านอนให้กับคนไข้นะคะ ให้นอนศีรษะสูงและนอนหงายนะคะ แล้วก็คลุมผ้าให้ถึงคอค่ะสี่นะคะซักประวัติแล้วก็ถามอาการสำคัญของคนไข้นะคะห้านะคะล้างมือให้สะอาดแล้วก็เช็ดมือให้แห้งนะคะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจร่างกายตามระบบนะคะหนึ่งการตรวจศีรษะและหนังศีรษะนะคะ ตรวจศีรษะเราจะดูศีรษะว่ามีมีการสมดุลกันหรือไม่ ดูลักษณะ ปกติปกติโครงสร้างจะสมจะสมดุลนะคะ เราจะดูหนังศีรเส้นผมนะคะ ลักษณะเส้นผมแห้งอาจเกิดจากการขาดสารอาหาร ใบหน้าบวมหรือหนังตาบวมนะคะ คือมีภาวะน้ำคั่ง มีภาวะน้ำคั่งในใบหน้าและมีภาวะน้ำคั่งในใบหน้าและหนังตามากเกินไปค่ะทำให้หน้าบวมและหนังตาบวมนะคะ มักเกิดจากโรคไต โรคภูมิแพ้ โรคหัวใจ โรคโรคหัวใจแล้วก็โรคโรคตับเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจตานะคะ ตรวจดูเปลือกตาด้านในนะคะ ดูว่าปกติแล้วจะมีลักษณะแดงสีแดงอ่อนๆนะคะ ไม่มีรอยแผลการเคลื่อนไหวของลูกตาเคลื่อนไหวได้ดีค่ะ กดเปลือกตาล่างจะมองเห็น เยื่อบุตาเมื่อเห็นเป็นสีขาวหรือสีชมพูจางๆนะคะ แสดงว่าเป็นโรคโลหิตจางค่ะ การตรวจดูเปลือกตานะคะ ว่ามีหนังตาบวมหรือมองเห็นภาพซ้อนหรือไม่นะคะ เราจะให้เพื่อประเมินภาวะความดันโลหิตสูง จากของการจากการตั้งครรภ์ค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องปากนะคะ เราจะดูริมฝีปากนะคะ ว่าปกติแล้วนะคะ ปกติริมฝีปากจะไม่แห้งค่ะ มีสีชมพูอ่อนค่ะ เยื่อบุช่องปากจะสะอาดนะคะ ไม่มีแผลค่ะ สีเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ฟันนะคะ จะฟันปกติและฟันจะไม่ผุค่ะ เหงือกนะคะ ปกติแล้วจะไม่บวมแดงหรืออักเสบนะคะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจคอค่ะ คลำต่อมไทรอยด์นะคะ ทั้งทั้งสองข้างซ้ายและขวา คลำในปกตินะคะ ปกติแล้ว ปกติแล้วต่อมน้ำเหลืองจะไม่โตนะคะ เราจะคลำตรงที่บริเวณใต้ใต้หู ใต้คาง คอ แล้วก็กระดูกไหปลาร้าค่ะ ปกติปกติเราจะไม่พบ เราคลำแล้วเราจะไม่พบนะคะ การคลำต่อมไทรอยด์นะคะ ว่ามีขนาดโตขึ้นหรือไม่นะคะ โดยให้หญิงตั้งครรภ์นะคะ นอนหงายหน้าขึ้นนะคะ แล้วให้หญิงตั้งครรภ์กลืนน้ำลายค่ะ แล้วสังเกตบริเวณด้านล่างของกระดูกอ่อนใต้กล่องเสียงนะคะ cricoid cartilage นะคะ โดยปกติบริเวณนั้นจะไม่บวมโต แต่ในระยะตั้งครรภ์นะคะ อาจบวมโตเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากฮอร์โมนเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มากระตุ้นค่ะ หลังจากคลอดแล้วนะคะ จะทำให้การบวมการบวมจะยุบลงค่ะ ต่อไปนะคะ เต้านมนะคะ การตรวจเต้านมเพื่อเตรียมความพร้อมในการให้ให้นมบุตรนะคะและถ้าพบความผิดปกติจะได้แก้ไขทันนะคะ คลำคลำขนาดและลักษณะคลำขนาดและก้อนในเต้านมปกติจะไม่มีก้อนนะคะ ขนาดทั้งสองข้างนะคะ จะมีความสมดุลกันค่ะ มีมีความคัดตึงของเต้านม และมีการขยายตัวดูลักษณะเต้านมด้วยวิธี Waller Test นะคะ โดยใช้หัวแม่มือ หัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้นะคะ มามาวางตรงฐานหัวนมนะคะ ดูว่าถ้าถ้าหัวนมนะคะ พ้นหัวหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะคะ แสดงว่าปกติค่ะ ถ้าหัวนมไม่พ้นหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้นะคะ แสดงว่าปกติผิดปกติค่ะ เราจะแก้ไขด้วยวิธี Hoffman Technique นะคะ ใช้หัวแม่มือ วางที่ฐานนะคะ ของหัวนมทั้งสองข้างนะคะ รูดสุดลานนมเป็นรัศมีนะคะ และรูดและรูดหัวนมขึ้นเบาๆค่ะหกนะคะ ปอดนะคะ จะใช้ stethoscope ฟังเสียงลมผ่านเข้าออกค่ะ ตามตามการหายใจในตำแหน่งซ้ายในตำแหน่งกลีบบนล่างและซ้ายขวานะคะ ปกติเสียงลมผ่านเข้าออกนะคะ สม่ำเสมอจะไม่มีเสียง จะไม่เสียงจะไม่มีเสียงผิดปกติค่ะ หัวใจนะคะ ฟังอัตราการเต้นจังหวะปกติสม่ำเสมอจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ และจะไม่มีเสียงแทรกซ้อนค่ะ อาการบวมกดบุ๋มนะคะ บริเวณแขนและขานะคะ การตรวจการบวมที่มือนะคะ เราจะซักถามหญิงตั้งครรภ์ว่าการสวมแหวน ประวัติการสวมแหวนว่าแหวนคับหรือถอดถอดถอดออกยากหรือไม่นะคะ บอกใช้บอกให้หญิงตั้งครรภ์นะคะทำมือถ้ามือบวมรู้สึกว่า รู้สึกว่ากำมือได้สบาย ถ้ามือถ้าปกติแล้วนะคะกำมือนะคะ มือกำได้สบายค่ะ ถ้าผิดปกตินะคะจะกำมือแล้วจะมีจะมีกำมือบริเวณนี้ค่ะ จะมีมีความตึง และกำมือได้ยากค่ะ การตรวจอาการกดบุ๋มบริเวณขานะคะ เมื่อประเมินเพื่อประเมินภาวะแทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์นะคะ เช่น ความดันความดันโลหิตสูง โรคไต โรคหัวใจ โดยใช้หัวแม่มือนะคะ กดบริเวณกดบริเวณหลังกระดูกหน้าแข้งนะคะ ถ้าพบว่าบวมกดบุ๋ม สองมิลลิเมตร เท่ากับบวกหนึ่งค่ะ ถ้าบวมกดบุ๋ม สี่มิลลิเมตร เท่ากับบวกสองค่ะ ถ้าบวมกดบุ๋ม หกมิลลิเมตร เท่ากับบวกสามค่ะ ถ้าบวมกดบุ๋ม แปดมิลลิเมตรนะคะ เท่ากับบวกสี่ค่ะ การตรวจครรภ์นะคะ เราจะเข้าทางขวามือของคนไข้นะคะ การการตรวจครรภ์นะคะ เราจะเปิดเฉพาะส่วนที่เราจะตรวจนะคะ คือหน้าท้องนะคะ ถ้าด้านบนเราจะเปิด เราจะเปิดเฉพาะให้คลุมเต้านมของคนไข้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เราจะเปิดถึงบริเวณหัวหน่าวค่ะ เปิดเฉพาะส่วนที่ตรวจนะคะ การดูนะคะ เราก็จะดูว่าอันที่หนึ่งขนาดของหน้าท้องค่ะ ความสูงของยอดมดลูกสัมพันธ์กันกับอายุครรภ์หรือเปล่านะคะสองนะคะ เราจะดูว่าลักษณะทรงของหน้าท้องเนี่ยค่ะ เป็นลายอะไร เป็น longitudinal line เอ่อ longitudinal line เป็นลายทางยาว หรือว่า transverse line คือเป็นทางขวางนะคะ คนไข้รายนี้นะคะ เราจะดูเป็น longitudinal line นะคะ เป็นลายทางยาวค่ะ อันที่สามค่ะ เราจะดูว่าหน้าท้องมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เช่น มีผื่น มีรอย หรือว่ามีแผลนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอดูเสร็จแล้วนะคะ อันที่หนึ่งต่อไปก็คือคลำนะคะ คลำนะคะ เราจะใช้ทฤษฎีของ Leopold นะคะ ก็จะมีการคลำทั้งหมด สี่ ท่าค่ะ ท่าที่ หนึ่ง เรียกว่า First Leopold Maneuver ค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะหาว่าความสูงของยอดมดลูกอยู่ที่ระดับอยู่ที่ระดับใด อันที่ สอง ก็จะดูว่าส่วนของทารกอยู่บริเวณยอดมดลูกอยู่อยู่บริเวณไหนค่ะ วิธีทำเราจะใช้มือทั้งสองข้างค่ะ วางไว้ที่หน้าท้องนะคะคลำไปเพื่อหาความสูงของยอดมดลูกค่ะ ตอนนี้ความสูงของยอดมดลูกอยู่ที่ระดับนี้ มือหนึ่งวางไว้ที่ความสูงของยอดมดลูก อีกมือหนึ่งคลำหา xiphoid process นะคะ เมื่อคลำแล้วนะคะ แบ่งระยะระดือแบ่งระยะระหว่างสะดือถึง xiphoid เป็นสี่ส่วนนะคะ ถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วนก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มือที่เราวางตอนนี้นะคะ เราจะวางอยู่ที่เศษสามส่วนสี่มากกว่ากว่านะคะ มากกว่าสะดือ ซึ่งซึ่งตอนนี้นะคะ จะบอกได้ว่าอายุครรภ์สามสิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลำดูว่า ส่วนบริเวณยอดมดลูกเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นส่วนไหนของทารกนะคะ นี้เราจะคลำว่านุ่มๆนิ่มๆไปหมดเลย เราจะตรงนี้น่าจะเป็นก้นของทารกค่ะ อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะ ท่าที่สองเรียกว่า second Leopold maneuver นะคะ หรือเรียกว่า bilateral grip นะคะ หรือจะเรียกว่า lateral palpation ก็ได้ค่ะ เราจะหันหน้าไปทางผู้รับบริการนะคะ เราก็จะคลำนะคะ ใช้มือกดไปที่ด้านข้างสองข้างเลยนะคะ เวลากดไปเนี่ยนะคะเราจะมีความรู้สึกฝ่ามือที่เราสัมผัสนะคะ ก็คือทางนี้ถ้ากดไปแล้วแบบหว่างๆขึ้นไปนะคะ ถ้าตื้นๆลึกๆ ถ้าลึกๆนะคะ น่าจะเป็นแขนขาของทารก ถ้าทางนี้นะคะ นูนๆขึ้นมา น่าจะเป็นหลังของทารกค่ะ เราจะสังเกตความรู้สึกสองข้างนะคะ ทางนี้จะลึกขึ้นมาหน่อยค่ะ ทางนี้จะเป็นตื้นๆ แล้วก็เป็นแนวยาวมาตลอดเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นด้านซ้ายน่าจะเป็นหลังของทารกนะคะ ทางนี้น่าจะเป็นแขนขาของทารกค่ะ ท่าที่สองมีวัตถุประสงค์เพื่อจะหาว่าทารกอยู่ในท่าใด หลังของทารกอยู่ที่ส่วนใดค่ะ ตอนนี้เราจะรู้ว่าหลังของทารกอยู่ด้านด้านขวาของด้านขวาของมารดานะคะ large part คือทางขวา small part ก็คือทางซ้ายนะคะ ท่าที่สามก็คือ third Leopold maneuver นะคะ อันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะหาส่วนนำของทารกค่ะ ว่าอยู่ส่วนไหนนะคะ ใช้มือขวานะคะ วางวางที่บริเวณหัวหน่าวนะคะ เพื่อคลำส่วนดูส่วนส่วนต้นของทารกนะคะ ตอนนี้เราคลำแล้วน่าจะเป็นก้อนกลมแข็งๆนะคะ เราจะเข้าใจว่าส่วนนำของทารกน่าจะเป็นศีรษะของทารกค่ะ ท่านี้เรียกว่า third Leopold maneuver หรือว่าเรียกเรียกชื่อว่า Pawlik grip ก็ได้ค่ะ ท่าที่สี่นะคะ เรียกว่า First Leopold maneuver ค่ะ หรือจะเรียกอีกอย่างคือ bi ท่านี้นะคะจะมีวัตถุประสงค์หาส่วนนำของทารกว่าอยู่ในอุ้งเชิงกรานแล้วหรือยังนะคะ ส่วนมากจะคลำหาในครั้งที่ สามสิบหก สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ท่านี้นะคะจะหันหน้าไปทางปลายเท้าของผู้รับบริการค่ะ วางสองมือนะคะ bilateral grip นะคะ ก็คือ bi ก็คือสองข้าง inguinal คือขาหนีบวางไว้ที่วางที่ขาหนีบคนไข้นะคะ สอดมือเข้าหากันนะคะ ถ้าสมมติมือสองข้างชนกันได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็แสดงว่าส่วนนำของทารกยังไม่นับยังไม่ลงไปที่อุ้งเชิงกรานนะคะ ถ้าศีรษะเด็กลงมาตรงนี้เลย ลงมาตรงนี้นะคะ มือของเราจะไม่สามารถสอบกันได้ค่ะ ศีรษะเด็กจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดลงไปแล้วนะคะ มือจะไม่มือจะชนกันไม่ได้ค่ะ ถ้ามือถ้ามือเราเป็นอย่างนี้ค่ะ แสดงว่ามี engagement ค่ะ อันนี้คือการตรวจทั้งสี่ท่านะคะ เมื่อดูแล้วฟัง อันที่หนึ่งดูไปแล้วฟังไปแล้วต่ออันที่สามจะเป็นการฟังนะคะ เราจะใช้ stethoscope นะคะ เราจะดูการเต้นของทารกนะคะ เมื่อกี้เราคลำว่าได้หัวเป็นส่วนนำนะคะ เราคิดว่าขวาน่าจะอยู่ส่วนหลังของทารกน่าจะอยู่ส่วนขวานะคะ หัวเป็นส่วนนำนะคะ ตรงนี้เป็นหัว ตรงนี้น่าจะเป็นคอ แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นหลังนะคะ ถ้าเราฟังเราจะฟังที่สะบักของทารกนะคะ เราก็จะใช้สเตฟังตรงนี้ค่ะ ฟังในตรงที่เราคิดว่าที่เป็นหลังของทารกค่ะ แล้วก็ฟังแล้วเราก็เราจะจับเวลานับจำนวนการเต้นของหัวใจทารกด้วยนะคะ หนึ่งนาที นับถึงหนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาทีควรจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ ควรไม่ต่ำกว่านี้หรือมากกว่านี้ค่ะ หรืออาจจะมีภาวะถ้ามากกว่านี้อาจจะมีภาวะทารกเป็นทารกในครรภ์ได้ค่ะ ประเมินความพร้อมในการดูแลตนเองของหญิงตั้งครรภ์แต่ละไตรมาสนะคะ และประเมินสภาพจิตใจอารมณ์สังคมของหญิงตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่คะคุณแม่มีความพร้อมมากน้อยเพียงใดในการตั้งในการตั้งครรภ์ครั้งนี้บ้างคะหรือคุณแม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตั้งใจมีลูกค่ะ สามีอยากได้ลูกสาว รายได้เพียงพอที่จะเลี้ยงค่ะ ดีใจที่มีลูกแต่ยังกังวล กลัวว่าจะตกเลือดหลังคลอดเหมือนคนก่อน ต้องบำรุงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะหนึ่งนะคะ แนะนำให้มาฝากครรภ์ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์นะคะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะปรึกษาแพทย์และขอคำแนะนำจากแพทย์ในการดูแลตนเองค่ะสองนะคะสำรวจข้อมูลประวัติของตนเองนะคะ เช่นประวัติการเป็นโรคเบาหวาน หรือประวัติการมีเลือดจางหรือว่ามีเลือดจางหรือไม่นะคะ หรือถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์สองและเคยมีประวัติตกเลือดในครรภ์แรกนะคะ อาจจะเป็นอาจจะมีภาวะตกเลือดในครั้งถัดไปได้ค่ะสามดูแลตนเอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับการทำคลอดค่ะสี่นะคะ รับประทานยาบำรุงและวิตามินอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะธาตุเหล็กค่ะห้าค่ะ มัน หมั่นตรวจหมั่นหมั่นมาตรวจร่างกายและมาตามนัดแพทย์ทุกครั้งนะคะ และคุณแม่เองนะคะ ก็ต้องหมั่นสังเกตตัวเองนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใด ถ้าถ้าเกิดมีความผิดปกติอย่างไรให้รีบแจ้งแพทย์ทันทีค่ะสำหรับภาวะตกเลือดนะคะ อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตของคุณแม่นะคะ แต่หากคุณแม่ได้ศึกษาและเตรียมความพร้อมนะคะ ก็ก็ไม่มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงค่ะ อย่างไรก็ตามคุณแม่ก็อย่าเครียดอย่าเป็นกังวลมากนะคะ ถ้าหากคุณแม่ดูแลตัวเองดี ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ อย่าเครียดมากเกินไปนะคะ
ค่ะทานยาบำรุงที่โรงพยาบาลให้ไปแล้วไม่ค่อย ให้ไปไม่ค่อยได้ทานค่ะ ทานแล้วอาเจียนทำอย่างไรดีคะ
ค่ะระหว่างนี้นะคะ กินผักใบเขียวค่ะ ถั่วงาปลาเล็กปลาน้อยนะคะ และประมาณไตรไตรมาสที่สามนะคะ หมอจะจ่ายแคลเซียมค่ะ เรื่องการกินเผ็ดนะคะ ไม่มีผลต่อเด็กในท้องนะคะ แต่จะมีผลต่อคุณแม่อาจจะทำให้เกิดการจุกเสียดนะคะ หรือเกิดการแสบท้องหรือทำให้ท้องเสียได้ค่ะ
ค่ะ
และการนัดหมายครั้งถัดไปนะคะ หมอจะเตพยาบาลจะทำการนัดหมายในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ